และทุกคนนะครับก็ต่างตกใจกับการกระทำและคำพูดของแม่ นี่มึงกล้ามาถิ่นกูเลยเหรอ มึงจะเอาลูกหลานกูไปหมดเลยใช่ไหม มึงมาทางไหน มึงกลับไปทางนั้นเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Babar นะครับ และวันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการหลอนประจำสัปดาห์ EP ที่ 33 นะครับผม และสำหรับในหลอนประจำสัปดาห์ EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ โดยได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปทางภาคเหนือครับ และเรื่องราวความหลอนนี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางกลับบ้านเกิดนั่นเองครับ และเรื่องราวความหลอนนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก่อนจะไปเข้าคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กดติดตามแล้วไม่มีการแจ้งเตือนหรือว่าแจ้งเตือนช้านะครับ ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไปที่กระดิ่ง และเลือกไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้ากัน เข้าไปฟังเรื่องหลอนกันเลยครับ และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรานะครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มาทำงานในกรุงเทพและหลายคนนะครับต่างก็พากันกลับบ้านเกิดกลับไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับหรือว่าลูกๆหลานๆจนทำให้ถนนในกรุงเทพหลายเส้นเลยนะครับโล่งมากๆ และส่วนถนนที่กลับต่างจังหวัดนะครับ แน่นอนครับต้องแน่นไปด้วยรถแออัดแน่นอนครับทุกคน เพราะว่าจะมีแต่รถที่กลับต่างจังหวัดกลับบ้านเกิดของคนหลายๆคนนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ผมขอแทนเจ้าของเรื่องนี้ว่าคุณเอนะครับ โดยสงกรานต์นี้นะครับ ครอบครัวของคุณเอก็จะกลับบ้านเกิดที่อยู่ทางภาคเหนือเช่นกันครับ และก็ได้มีพี่ๆน้องๆนะครับติดรถไปด้วย และทุกคนนะครับก็จะกลับบ้านกันแบบนี้ทุกๆ ปี และแม่ของคุณเอนะครับก็ได้โทรถามคุณเอก่อนนะครับว่าปีนี้จะกลับบ้านกันหรือเปล่า ทางคุณเอนะครับก็ตอบว่ากลับสิครับแม่แต่พวกผมจะกลับในช่วงกลางคืนนะ แม่นะครับก็เลยถามไปว่าและเองจะกลับถนนเส้นไหนล่ะ คงจะใช้เส้นเดิมเส้นที่เคยกลับนั่นแหละครับแม่ และทางแม่ของคุณเอนะครับก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าพวกเองจะกลับเส้นนั้นนะแม่ขอให้พวกเองอะห้ามจอดรถแวะข้างทางเด็ดขาดเลยนะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามแวะข้างทาง แวะได้เฉพาะปั๊มเท่านั้นนะ เมื่อคุณเอได้ยินแบบนั้นนะครับ คุณเอก็สงสัยนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ทางคุณเอนะครับก็คิดว่าคุณแม่เป็นคนส่งเจ้าเข้าผี ท่านคงจะเห็นอะไรบางอย่างนั่นแหละ ท่านก็เลยคอยมาเตือนพวกเราครับ และในที่สุดนะครับ วันที่คุณเอจะออกเดินทางกลับบ้านก็มาถึงครับ ทางคุณเอนะครับได้นั่งรถด้วยกันทั้งหมด 6 คน และถนนที่เส้นเราขับกลับนะครับจะเป็นเส้นทางลัด จะไม่ผ่านตัวเมืองของจังหวัดใดๆเลย เพราะว่าถ้าตัวเมืองเนี่ยจะรถติดมากๆเลยครับ และในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ถนนเส้นนี้จะมืดมาก และดูเปี่ยวน่ากลัวสุดๆเลยครับ แต่คุณเอนะครับเป็นคนที่ชอบขับรถในเวลากลางคืน เพราะว่าอากาศเย็นสบายดีและคุณเอก็ไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่แล้วครับพอคุณเอนะครับได้ออกเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งทางลูกๆของคุณเอนะครับก็เกิดอาการปวดฉี่กระทันหันและก็เริ่มงอแงวุ่นวายกันไปหมดเลยครับทางคุณเอนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาปั๊มก่อนรอแป๊บนึงและต้องบอกก่อนนะครับว่าถนนเส้นที่คุณเอขับผ่านนี้นะครับไม่ค่อยจะมีปั๊มน้ำมันอยู่เลยครับและในที่สุดนะครับทางคุณเอก็ได้ตัดสินใจ แวะข้างทางให้ลูกๆฉี่กันครับในใจของคุณเอนะครับก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก จึงค่อยๆชะลอรถแล้วก็เริ่มจอดที่ไหล่ทางครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในบริเวณที่คุณเอจอดนะครับมืดมากและเงียบสุดๆเลยครับและเมื่อคุณเอจอดรถแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จกันเร็วๆและทางคุณเอนะครับก็ได้พาลูกเดินเข้าไปฉี่และในระหว่างที่คุณเอพาลูกเข้าไปฉี่นะครับเหมือนรู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่คุณเอนะครับได้นึกถึงคำที่แม่เตือนไว้จึงรีบเรียกทุกคนให้ขึ้นรถแบบเร็วๆเลยและระหว่างที่คุณเอขับรถออกจากตรงนั้นและเมื่อรถได้ออกมาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกับรถมันจะเอียงไปข้างหนึ่งครับทั้งๆที่พื้นถนนเรียบเสมอกันนะครับและเหมือนกับว่ามันจะพยายามเอียงตะแคงลงข้างทางตลอดเลยครับเหมือนทำให้รถตกข้างทางนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนกันเลยครับและด้วยเหตุนี้ทำให้คุณเอใจคอไม่ค่อยดีเลยครับและเมื่อขับรถไปได้สักพักนะครับแต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรกระโดดอยู่บนหลังคารถครับและทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกันทำให้ตกใจและหันมามองหน้ากันครับทุกคนแต่ไม่มีใครสักคนเลยนะครับที่อยู่ในรถกล้าไปทักเพราะแม่เคยบอกไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรในตอนกลางคืนห้ามทักเด็ดขาดและในช่วงเหตุการณ์นั้นทุกคนก็ได้นั่งเงียบทางคุณเอนะครับก็ได้ขับรถมาเรื่อยๆได้อยู่ดีๆนะครับกระจกที่หน้ารถก็ดันร้าวดังแกลกเหมือนเสียงกระจกแตกครับทุกคนและตรงที่ร้าวนะครับอยู่ตรงตำแหน่งคนขับพอดีเลยครับและนั่นนะครับทำให้คุณเอไม่สามารถขับรถได้คุณเอนะครับก็ค่อยๆประคองรถไปเรื่อยๆอย่างแบบว่าทุลักทุเลเลยครับและในที่สุดนะครับก็ได้มาถึงบ้านในเวลาตี 3แต่ที่ประหลาดใจที่สุดนะครับก็คือแม่ของคุณเออายุ70ปีทุกคนในรถนะครับก็งงกันว่าป่านนี้แล้วแม่ทำไมยังไม่นอนท่านได้ออกมายืนตรงทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วก็ได้โบกมือเรียกรถของเราครับแล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าเราจะมาถึงตอนนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้โทรติดต่อกันเลยครับหลังจากเลี้ยวรถเข้าบ้านนะครับจอดรถสับเสร็จเรียบร้อยคุณแม่ก็ได้พูดกับพวกเราว่าจอดรถไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องเอาเข้าบ้านพวกมึงลงไปกันให้หมดแล้วรีบเข้าบ้านไปซะพวกเรานะครับก็รู้สึกสงสัยและคุณเอเองนะครับก็พยายามถามว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่แม่นะครับกลับไม่ตอบและสั่งให้เข้าบ้านไปให้หมดห้ามออกมาเด็ดขาดและหลังจากนั้นนะครับทางคุณแม่ก็ได้เดินไปที่ศาลพระภูมิแล้วหยิบกระถางธูป แล้วเอาก้านธูปนะครับที่ปักไว้ออกจนเหลือเพียงแค่ทราย จากนั้นนะครับท่านก็เอาทรายที่อยู่ในกระถางนะครับ สาดไปที่ตัวรถพร้อมกับพูดว่านี่มึงกล้ามาถึงถิ่นกูเลยเหรอพวกมึงจะเอาลูกหลานกูไปหมดเลยใช่ไหมมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยนะทุกคนนะครับเมื่อได้ยินที่แม่พูดอย่างนั้นต่างก็พากันตกใจกับการกระทำและคำพูดของคุณแม่ครับและพวกเรานะครับต่างมองหน้ากันและทำตาแบบตกใจตื่นมากๆต่อมานะครับพอถึงวันรุ่งขึ้นแม่ถึงมาเล่าให้พวกเราฟังอีกทีครับทางแม่นะครับได้เล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยถ้าแม่ไม่ส่งกุมารไปช่วยพวกเองบอกเลยนะว่าตายทั้งคันเหมือนมันจะไปสู้กันอยู่บนหลังคาพวกเองแหละทุกคนนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกับสิ่งที่แม่พูดและทางแม่นะครับก็ได้พูดต่ออีกว่าเมื่อคืนไปแวะจอดที่ไหนกันมารู้หรือเปล่าว่าพวกมันจะเอาชีวิตทุกคนในรถเลยนะพวกมันจะทำให้พวกเองตายกลายเป็นผีแล้วไปเฝ้าที่ตรงนั้นแทนพวกมันนั่นแหละเมื่อทุกคนได้ยินแบบนี้นะครับทุกคนถึงกับหน้าเสียกันไปตามกันเลยครับและต่อมานะครับพอถึงวันที่จะกลับมาที่กรุงเทพเลยด้วยความอยากรู้ว่าตรงที่เราไปจอดรถในคืนนั้นนะมันมีอะไรหรือเปล่าทางคุณเอนะครับจึงได้กลับไปที่เส้นทางเดิมแต่ตอนกลับนะครับจะกลับเป็นตอนกลางวันและพอมาถึงที่นะครับก็ได้ชะลอรถและมองไปตรงนั้นปรากฏว่ามันเป็นป่ารกครับและก็ได้มีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ผูกผ้าสามสีไว้ด้วยครับและบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีศาลเก่าอยู่เยอะเต็มไปหมดเลยครับที่เขาแบบว่าทิ้งไว้และหลังจากเหตุการณ์นั้นได้ผ่านพ้นไปนะครับทำให้คุณเอไม่กล้าใช้ถนนเส้นนั้นกลับบ้านอีกเลยครับตามที่จริงนะครับถนนเส้นนั้นก็คือมันเปี่ยวมากๆครับทุกคนมืดมากและตอนกลางคืนคือแบบ เงียบสุดๆและทางนั้นนะครับจะมีความน่ากลัวในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าจะเป็นเรื่องโจรดักปล้นข้างทางก็มีเยอะเหมือนกันครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวความหลอนทั้งหมดในหลอนประจำสัปดาห์ EP นี้ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวความหลอนที่ผมเอามาฝากทุกคนใน EP นี้ครับรู้สึกหลอนกันบ้างไหมครับทุกคนถ้าหลอนนะกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะฟังเรื่องราวความหลอนของจังหวัดไหนหรือว่าตำนานความหลอนของอะไรนะครับคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับแล้วผมจะทำการหาข้อมูลนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมและสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะถูกใจทุกคนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเจอกันในหลอนประจำสัปดาห์ EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ